เก๊กฮวย นอนหลับสบายบือเลยนะ แมวสามสีเพศเมียนะคะ วันที่สิบสี่มีนาเดือนหน้าจะครบหนึ่งขวบค่ะ เก๊กฮวย เฉาก๊วยไปไหนมาลูก เฉาก๊วยเป็นเพศผู้นะคะ สีดำ แล้วก็มีช่วงท้องสีขาวนะคะ เฉาก๊วยไปไหนมา ไปไหนมา เป็นพี่น้องกันนะคะ รุ่นเดียวกัน จะมีสามสีเป็นตัวเมียนะคะ สามตัว แล้วก็สีดำหนึ่งตัวเป็นตัวผู้ค่ะ ว่าไงลูก ว่าไงครับ ไปไหนมา เฉาก๊วยไปไหนมา เอ็นดูท่านอนคุณเขาค่ะ ว่าไง ครับ เฉาก๊วยไปไหนมาลูก